เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผม วันนี้นะฮะ เราก็อยู่กันในเกม Gladiator Guild Manager นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมฟรีใน Steam นะ เพราะมันเป็นตัวเรียกว่าตัวทดสอบก็ได้นะครับผมก็เห็นมันน่าสนใจดีก็เลยเอามาลองเล่นให้ดูกันนะครับ คือตัวเกมเนี่ยอย่างที่รู้กันว่ามันเป็นเกมสาย Manager สาย Tycoon นะผมดังนั้นมันก็เป็นแนวบริหารทรัพยากรนะครับ ก็จะเข้ามาก็มีให้เลือกนะฮะว่าเอ้ย permanent death ไหมนะผมเราไม่ต้องเอาแบบธรรมดาธรรมดาไปนะครับ เข้ามานะผมตอนนี้มันเป็นตัวเรียกว่าตัว test ก็ได้ตัว demo นะครับผมมันสามารถเล่นได้ สี่สิบห้า วันนะครับผมไปโหลดฟรีกันได้เลยใน Steam นะฮะ เมื่อเข้ามาถึงเนี่ยให้เราเข้าไปที่กิลก่อนนะครับผมปุ๊บ มันจะมีอยู่ สามสี่ อย่างหลักๆนะผมอย่างแรกก็คือ Gladiator Market นะผมตรงนี้เอาไว้ซื้ออ่าขุนพลของเรานะครับผมก็ อ่าเราชอบสไตล์ไหนนะครับผมอ่ะอย่างอันนี้ก็เป็นตัวแท้งนะครับผมหรือว่าเป็นอ่ะ Berserker อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสายบู๊หน่อยนะครับหรือว่าจะเป็นนักธนูนะครับอย่างนี้นะฮะ อ่ะก็ต้องดู stat นิดนึงว่าอ่ะอย่างนักธนูเนี่ยมันจะไปอิงกับ AGI นะครับ ก็จะเป็นอ่ะอย่างตัวนี้ AGI สิบหกแล้วถ้าตัวข้างบนล่ะตัวข้างบน AGI สิบแปดอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปซื้อตัวสิบแปดที่ครับจะไปรอไหลนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับก็กดคลิกขวาซื้อได้เลยนะผมเราสามารถดู stat ได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวซื้ออีกตัวหนึ่งปุ๊บอ่ะเรียบร้อยนะฮะ อ่านี่คือขุนพลของเรานะครับผมเราสามารถเพิ่มสล็อตตรงนี้ได้นะครับโดยการสร้างบ้านนะฮะ สร้าง house เข้าไปแบบนี้นะครับผมซึ่งไอ้พวก สิ่งก่อสร้างเหล่านี้นะครับผมมันจะทำให้เราสามารถจ้างขุนพลประเภทอื่นๆได้นะครับเช่นอ่ะจ้าง สมมุติสร้าง Fire Tower อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเช่าขุนพลประเภทที่เป็นนักเวทไฟได้นะครับผมหรือว่า สร้างตัว Temple of Light อย่างเงี้ยก็จะจ้างขุนพลที่เป็น Priest ได้นะครับนี่แหละระบบมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมมันเป็นตัว demo นะครับ ก็เดี๋ยวผม สร้างสร้างอะไรได้บ้างสร้างบ้านได้นะครับผมอ่ะปุ๊บคือถ้าเราสร้างครบตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับผมเดี๋ยวมันจะขยับวงรอบออกไปเองนะฮะแล้วก็ Item Market นะครับผม ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างๆอยู่นี้นะผมมันคือเอาไว้ใส่ item นะครับเราสามารถมาซื้อ item ในช่อง ในร้าน Item Market เพื่อเอาไปใส่ขุนพลของเราได้นะครับเช่นอ่ะสมมุติตัวเนี้ย Archer เนี่ยใช้จิใช่ไหมผมก็ซื้อนี่ไปปุ๊บ แล้วก็จับลากโยนเข้าไปใส่แบบนี้นะครับขุนพลเราก็จะได้ stat เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็จะปลดล็อกเมื่อเลเวลขุนพลมากขึ้นนั่นเองนะผมปลดช่องสองช่องสามช่องสี่นะครับอ่ะโอเคครับใส่เข้าไปปุ๊บโอ้เรียบร้อยนะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของในกิลเรานะครับผมมามาถึงวิธีการเล่นกันนะครับผมวิธีการเล่นเนี่ยก็ มันจะมีสนามประลองนะครับต่างๆนะฮะเราก็เข้าไปปุ๊บเข้ามาถึงเนี่ย กด next fight ครับผมมันจะมีให้เลือกว่า นี่ครับจะเจอศัตรูอะไรบ้างนะครับผมแล้วใส่ได้ขุนพลกี่คนนะครับอ่าสมมุติเลขสี่นี้ก็คือใส่ได้สี่คนนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้การ์ดพวกนี้นะครับผมการ์ดพวกนี้เนี่ย เวลาเราเล่นจบอ่าสมมติลานประลองเนี่ยนะครับมันมีหนึ่งทับห้าคือต้องสู้ห้ารอบนะฮะ ถ้าเราแบบเล่นจบปุ๊บมันก็จะสุ่มนะฮะการ์ดสีเขียวก็จะสุ่มพวกไม้พวกหินนะครับผมการ์ดสีฟ้าก็จะสุ่มอ่าเหล็กไม้แล้วก็คริสตัล mana นะครับผมการ์ดสีม่วงก็จะสุ่มอย่างอื่นด้วยสุ่มทุกอย่างนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่ามันมีตัวเล็กๆเขียนว่า item chance นะฮะอันนั้นคือโอกาส drop item นะผมโอกาส drop ที่ไอที่เราได้มาเนี่ยแหละนะครับ อ่าถ้าคิดว่าไหวก็ก็ลองดูนะผมแต่ส่วนใหญ่ด้านซ้ายจะง่ายด้านขวาจะยากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองอันนี้ให้ดูแล้วกันนะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าเอ้ยมันจัดเรียงมาแบบนี้นะผมเราสามารถอ่าตั้งให้มันแบบอยู่ตรงไหนก็ได้นะผมใน area สีเขียวนะฮะอย่างตรงเนี้ย archer เนี่ยมันยิงไกลใช่ไหม ตัวนี้เราก็ไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไปมากครับผมเพราะเดี๋ยววิ่งเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมันโดน damage จากไอ้ตัวนี้ตีง่ายนะผมก็กดไปปุ๊บ นี่ครับมันก็จะทำการตี auto ให้นะครับผม อ่านักธนูก็ยิงไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บยิงเข้าไปลูกยิงเข้าไป อ่ะ อือหือไม่ตายมีฮิวมีฮิว ฮิว ฮิว เนี่ยนักธนูก็ยิงติดโล่ติดโล่ของตัวพีทเรื่อยๆนะ ดีว่าฝั่งเรามันถึกพอสมควรนะครับผมไม่งั้นนี่ร่วงไปแล้วนะฮะ อ่าตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งอ่าถ้าแบบตัวแท้งตายนี่เริ่มง่ายแล้วนะครับ ไปแล้วแท้งมันด้วยคือตรงนี้เราคุมไม่ได้นะฮะ เราได้แค่กดกดดูกดอะไรพวกนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับผมอ่านี่คือจบหนึ่งรอบนะ ปุ๊บอ่ามาถึงรอบที่สองครับผมก็เหมือนกันนะฮะสมมติอ่าอย่างนี้ปุ๊บ เลือกเลยเอาตรงนี้อ่านี่ ชอบเอาไว้ริมๆนะผมมันจะได้แบบไม่ไม่เดินไปอย่างน้อยๆเราได้ยิงฟรีสักสองสามทีนะฮะ โอเคนี่เลยจัดมา เห็นปะมันจะมีเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะคือขุนพลเราก็จะเก่งขึ้นนะผมยิ่งสู้เยอะยิ่งเก่งขึ้นนะครับผม ถ้าขุนพลตายนะครับถ้าเราไม่ได้ติ๊กไอตัว permanent death ตอนแรกไว้อะนะผมมันจะไม่เป็นไรนะผมก็แค่ อ่าในสนามประลองนี้ก็จะใช้ขุนพลเดิมที่ตายไปแล้วซ้ำไม่ได้แค่นั้นเองนะผมแต่พอออกจากนอกสนามประลองไปปุ๊บมันก็สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวไปถ้าไม่ได้ติ๊ก permanent death นะครับผมว่าเกมนี้มันเหมาะกับเป็นเกมมือถือมากเลยนะครับผมผมว่าตอนนี้น่าน่าจะกำลังลองคอนเซปต์อยู่แหละว่าเอ้ยมัน work ไหมนะครับนี่อย่างเงี้ยถ้าเงี้ยมันมี archer ไงนะครับผมต้องรีบต้องรีบยิงนะฮะเพราะไม่งั้นนี่ archer ยิงเละหมดนะฮะ คือบางเจอบางทีนี่เจอแบบ archer แบบสี่ตัวเรียงนี่ ยิงตัวแท้งเละหมดเลย อ่านี่เห็นปะมันก็จะเปิดมาก็จะมีโอกาสสุ่มได้ของนู่นนี่นั่นนะครับ แบบนี้นะครับผมกด collect item แล้วก็ continue ไปนะครับ อ่าเมื่อเราจบสนามประลองหนึ่งก็จะเปิดสนามประลองใหม่ให้มานะฮะนี่ครับตรงนี้เราก็อ่ะสร้าง Fire Tower ปุ๊บแล้วก็เข้า Gladiator Market อ่านี่ก็จะจ้างอ่าตัว Pyromancer ได้แล้วนะครับก็ซื้อมาเลยนะฮะ อ่ายัดหินเข้าไปนะครับเพิ่มความแรงนะฮะ เนี่ยแหละครับผมหลักๆประมาณนี้นะครับผมก็ผมเล่นไปจนครบและสี่สิบห้าวันไปหนึ่งรอบแล้วนะฮะ มันก็ด่านก็จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะปลดล็อกตัวพวกขุนพลใหม่ๆขึ้นอ่ะอย่างเงี้ย เจอ ธนูสี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่ให้ดูนะผมจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เละนะครับผม มาถึงปุ๊บแม่งยิงตายแล้วยังไม่ถึงตัวเลยโอ้โหธนูแม่งยิงไปครึ่งหลอด เรียบร้อยนะครับผม เอ้ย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 ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่เพราะถ้าธนูเวลามันเข้าโดนเข้าถึงตัวปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ใช้ธนูครับผมมันจะใช้มีดฟันนะครับอ่าก็จะมีแบบเนี่ยตัวจับนะผมจับเสร็จปุ๊บพี่แกเอาหอกทิ่มนะฮะสู้มันฆ่ามันฆ่ามันเออ ชนะไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเอ้ยชนะด้วย ปาบเข้ามา อ่ามันจะมีพวกล้มพวกอ่าติดฟอสด้วยนะหลังๆมันจะมีนักเวทน้ำแข็งนะผมแล้วก็ มีนักเวทไฟอย่างไฟโรแมนเซอร์อย่างเงี้ยโอ้ยผมชอบมากเวทมันเป็นวงแบบเริ่มเลยนะฮะเรียบร้อยครับผมแพ้นะฮะ ก็แพ้ไม่เป็นไรครับผมก็เราไม่ได้ติ๊กตายถาวรไว้นะครับผมก็แค่กลับไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็เปลืองวันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเคคือเกมนี้มันมีแค่นี้นะครับผมก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูได้นะผม Gladiator Guild Manager นะครับสามารถโหลดได้ใน Steam ฟรีนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเต็มเขาจะปล่อยมาเมื่อไหร่หรือว่าจะเริ่มขายกันเมื่อไหร่นะครับผมเห็นมันเข้าหน้า Steam เข้ามาพอดีก็เลยน่าสนใจดีนะครับก็เลยเอาลอง เลยลองเอามารีวิวให้ดูกันนะครับรีวิวคร่าวๆมากอะนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ